ไคสะ อ๋อ ตอนที่กระโดดลงมาจากไอ้นี่นั่นเลยอะ ที่ทาริยาช่วยเปิดทางแล้วก็บึม บึมทำ แล้วไคสะก็ลงมาที่นี่อะเหรอ วาย แบล ฉันชอบ แลดูอควาเรียมดี
Qu'est-ce que tu es?
สวย
Tout ce que le néant a consumé. Et tout comme j'ai dévoré cette ville, je dévorerai ton monde.
พูดอะไรอะ ภาษาอะไรวะ ไปไม่รอดแล้ว
Tu me déçois, Kaisa. Je ne suis pas qu'une simple créature du néant.
ไม่น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะ อ
Je suis plus encore.
ี อ๋อ ฝรั่งเศส
Je suis la fin de ton monde.
อี
Et le commencement du mien.
อ๋อ อันนี้ คือร่างจริงมัน อ๋อ ร่างจริงมันคือแบบหัวหดเข้าไปแล้วกลายเป็นหน้าแบบนี้หรอ อ๋อ โอเค นี่คือหน้าจริงชี เออ คูพนอ คือนางมีสามตา
Du néant.
เนี่ยเห็นปะตาตรงเนี้ย เออ
Je ne suis pas qu'une simple créature du néant.
เนี่ย
Je suis plus encore.
คูพนอ ช่องฉันบัญญัติแล้วนะ Bel'Veth คือคูพนอจากเรื่องลองของ
Du mien.
อันนี้คือหน้าจริง โอเค ตอนแรกคือฉันงงมากเลยตอนที่ภาพ หลุดโมเดลตัวละครมา
Je suis la fin
ฉันแอบงงแบบ เอ้า ตอนแรกมันมีหัวนี่ แล้วหัวมันหายไปไหน แล้วแบบมันกลายเป็นเสื้อคลุมเหรอ หรืออะไรวะ อ๋อ อันนี้คือหน้ามัน
Du mien.
มาดูแบบนี้คือพอเข้าใจระดับหนึ่ง โอเค น่าสนใจดี Bel'Veth เหมือนหมากรุก แล้วก็ มีความเป็นเอเรียน เป็นหมากที่จะเดินเกมนี้เพื่อชัยชนะหรือเปล่า มันยังไม่เคยเจอกันเลยนี่ ตามเนื้อเรื่อง คาสดินกับไคสะใช่ไหม ไม่รู้ไม่ได้ตามไม่ได้อ่าน คาสดินมาแล้วก็บอก กูอะพ่อมึง พ่อมึง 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 หรือเปล่า คาสดินโผล่มาหาอี Bel'Veth แล้วบอก มึงมันเฟี้ยวปลอม มึงเปรี้ยวปลอม <laughs> กลัวพ่อมึง <laughs> หรือเปล่า <laughs> ไปด่าอี Bel'Veth เลย มาทำเฟี้ยวเหรอ กูรุ่นเก่าแล้ว มึงเฟี้ยวปลอม กูน่ะพ่อมึง พ่อมึง Bel'Veth มาเอาอะไรอ่ะ เขาอยู่กันตั้งนานแล้ว อยู่ดีมาโผล่มาเพื่ออะไร Bel'Veth คาสดินเขาอยู่ตั้งนานแล้ว กลัวพ่อมึง